อ้า
เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ผมรู้แล้วผมน่าจะเตะใคร
เอาเชี่ย จะเตะพี่อุ้ยทำไมแล้วโอ้
เตะพี่อะ
แหมเราล่าบอสกันอยู่ดีๆมึงอยากจะห้าวมาเองนะ
แล้วคอสแฮร์ผมเละไปเลยไง ช็อตไม่เห็นนะช็อตไม่เห็นนะ เห็นละคนตายอ่ะ <laughs> เฮ้ยช็อตมา
วางแล้ว โอ้โหแล้วแม่งแฟดพอดีไอ้เหี้ย หาเยอะเลย
ยิงยากจังวะเราต้องซื้อออฟสู้ปะเนี่ยผมเองผมซื้อออฟนะแล้วก็ผมซื้อกู้ไวเฮ้ยเอามืออย่าไปกดมือถือกดเกมก่อน
เปิดสองจอผมมือถืออะไรอะ
เฮ้ยแล้วใครมาเบียดนี่ดูช็อตคนนึง ตาย เฮียแม่นจังวะ
จบตอนนี้กลับไปเล่นวาโลแรนต์ซะไป
<laughs>
กลับไปเล่นวาโลซะไป
มันต้องเคาน์เตอร์ไอ้ผมรู้ว่าเกมเคาน์เตอร์มันยิงยากจังวะอ้าวแล้วซื้อแล้วขายไม่ได้เกมส้นตีนไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วผมซื้อตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โห เกมเหี้ยขายคืนไม่ได้ด้วย เจอกูมุด smoke แน่ เสียงเงียบ
นอนมาแล้ว
เอาพี่ออกไปยังฮะ
ช็อตขึ้นแล้วพี่ช็อตสองตัวช็อตสองตัวพี่
ไอ้เหี้ยนี่มันยิงพีไฟมาก่อนเลยเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย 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 โอเคมันเอาว่ะ
ย เฮ้ยเรายัดเอกันพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยไปเปิดเดมอน
โอ้โห
อ้าวยัดเอไอสัตว์ไปกูไม่ไปละไอ้เหี้ย
พี่เพชรเปลี่ยนปืนหน่อยพี่เสือ46
พี่อุ้ยบูท 2GE ป่ะถ้าถึงเนี่ยโอมากาเสะเลย
เก็บตังค์แดกข้าวเองดีกว่า
อ้าว เหี้ย
พี่ตายมันเป็นเอมันเข้า
เปิดกล่องเหรอ
ผมตายกลาง
ผม อ๋อใช่เหรอ
ผมตายกลางกูตายกลางนี่ตรงนี้
เห็นตายคนแรกกูใส่หมดอะ
อ้าวไอ้สัตว์โอ้โหเรียบร้อยดี
ขายไปดิ
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
เฮ้ย
มียิงด้วย ช็อตพี่ช็อต
ล็อกโยถ้ามันโผล่ในสโมกมา
เอมาเอลองเดินมาแล้วมั้ง
หัวขาด
top mid เลยอะพี่ top mid อะ snipe อะ ในบาทซ้ายมือตัวหนึ่งอะพี่
อ้าวอย่างนี้ยังไม่ตายเกมอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วเหรอวะไอ้สัตว์
อย่าพี่อุ้ย น้องอยากเล่นน่ะ
ว่า
เอยาวเอยาว
บาทผมแบตให้เอาวะพี่
เฮ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้วรถอยู่ที่รถแล้ว
อุ้ย
ตายดิ
ไม่ใช่พี่เพชรยิง
เอาเหรอ
ไอ้ตรงแหลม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 
โอ้ ผมไม่เห็นมัน
ร
เอาผมยิงโดนผมยิงโดน
ถตัวหนึ่งครับพี่กุ้ยรถตัวหนึ่ง ตัวแหลมตายแล้วพี่
รัดเอไหนอะรัดเอมา
เนี่ยตามอยู่พี่
อุ้ย
เหี้ยโดน
แฟดได้ไหมหนึ่ง
แฟดหน่อย มันแฟดให้แล้ว
สวย สวย
มันแฟดให้แล้ว3 4
สวย โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ต้องมองเหี้ยอะไรละกู
มี แฟดระวังเดินช็อตพี่
โอ้โหหัวล้วน เช็ดจันเติ้งเอาอะ
เอ๊ะ
มาแล้วไอ้สัตว์
โอ้
อย่าเอาจริงแล้วเฮีย
พี่บอกแล้วไง
ยิ่งใหญ่
ใครเล่นอะไร
ว่าของพี่
ยิ่งใหญ่
วะพี่
กำลังขึ้น
ยิ่งใหญ่
ผิวอย่าบัง มี
2 ลูก3 ลูกเอ้ยแฟดเยอะแฟดลองเยอะแฟดลองเยอะ
นี่ไอ้สัตว์โอ้โห Happy birthday
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
พื้นไงเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ยมันหัวหมดเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยโคตรตึง
เชี่ย ทำให้มีความหวังไง
เล่นเกมอื่นกันไปเฮียอ่ะกูสั่งให้เนี่ย
เฮ้ย บีเหมือนเดิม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 
ไปเล่นวาโลนั่นไป ให้กูสั่งอ่ะ
ผมออกก่อนผมออกก่อนผมไม่แม่นผมออกก่อนแฟตไม่ต้องเฮ้ยมีดักคนนึงสมก เป้าหมายผม3 คิว
เหนื่อย โอ้โห
เอาซะเยอะเลย
น้อยจัง อีกตัวพี่อีกตัวอีกตัว
อ่ะ rush B go อะไรวะน่ะ
ผมเดินนะผมเดินนะผมเดินเลย
ผมแฟดให้พี่ โอ้ยขาวจ้ะ มาสมกกันวะ พี่บาสบัง อุ้ย
<laughs>